สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งที่น่ารักทุกคนเลยนะคะ วันนี้ครูเคจะมาสอนวิชาภาษาไทยเรื่องประโยคสื่อสารค่ะ ก่อนอื่นเราไปดูความหมายของประโยคกันก่อนเลยค่ะ ประโยคนะคะก็คือคำพูดหรือข้อความนะคะที่มีใจความสมบูรณ์นะคะ เวลาเราพูดออกไปแล้วเนี่ยคนที่ฟังเราเขาเข้าใจ เข้าใจในสิ่งที่เราพูด เข้าใจว่าใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรนั่นเองนะคะ ส่วนประกอบของประโยคก็จะมีอยู่สองส่วนด้วยกันคือภาคประธานและภาคแสดงนั่นเองค่ะ ประธานคืออะไร ประธานก็คือผู้ที่กระทำแสดงอาการสิ่งต่างๆออกมา ผู้ที่ทำสิ่งต่างๆออกมาเขาเรียกว่าประธาน จะเป็นคนเป็นสัตว์หรือสิ่งของก็ได้นะคะ ส่วนภาคแสดง ภาคแสดงก็คืออาการหรือการกระทำของประธานอ่าการกระทำของคน การกระทำของสัตว์ สิ่งที่คนทำ สิ่งที่สัตว์ทำจะอยู่ในภาคแสดง จะมีกริยาและก็กรรมนั่นเองนะคะ กริยาหมายถึง การกระทำ สมมุติว่าเราดื่มน้ำ คำว่าดื่มเป็นสิ่งที่เราทำใช่ไหมคะ ดื่มคือคำกริยา อ่ะ นอน คนนอน คนทำอะไรคะ คนนอน สิ่งที่คนทำนั่นแหละค่ะ เขาเรียกว่าคำกริยา กินนอนเดินนั่ง ฉี่เต้นกระโดดค่ะ สิ่งที่เราทำทุกๆอย่าง สิ่งที่สัตว์ทำ บินอย่างเงี้ย เขาเรียกว่าคำกริยา ส่วนกรรม กรรมก็หมายถึงผู้ถูกกระทำ ประโยคบางประโยคต้องมีกรรมมารองรับ ถึงจะมีใจความที่สมบูรณ์ พูดออกไปแล้วคนฟังถึงจะเข้าใจนะคะ กรรมคือผู้ถูกกระทำนะคะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่าง ประโยคของเราในวันนี้คุณครูก็จะสอนอยู่ สองอย่างด้วยกันนะคะ คือประโยคสองส่วนและประโยคสามส่วน อ่า ประโยคสองส่วน ประโยคสองส่วนก็จะมีประธานแล้วก็กริยา อ่า ประธานอยู่ข้างหน้าเลย แล้วก็คำกริยา จะเป็นประโยคได้ต้องมีองค์ประกอบสองอย่างขึ้นไป ต้องมีประธานและกริยาเป็นอย่างน้อย อันนี้เขาเรียกว่าประโยคสองส่วน ส่วนที่หนึ่งก็คือประธาน ส่วนที่สองคือคำกริยา ประธานครูบอกไปแล้วว่าจะเป็นคนเป็นสัตว์เป็นสิ่งของก็ได้นะคะ เป็นผู้ที่กระทำ ส่วนคำกริยาคือสิ่งที่เราทำ อ่ะ สิ่งที่คนทำ สิ่งที่สัตว์ทำ เขาเรียกว่าคำกริยา ตัวอย่างเช่น ฉัน ฉันเป็นประธาน ถ้าเราพูดฉันเฉยๆ เราก็จะงงว่า เอ้า ฉัน ฉันทำไมอ่ะ เมื่อกี้ครูบอกไปแล้วว่าประโยคต้องบอกได้ว่าใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรใช่ไหมคะ ประโยคสองส่วน อ่า ฉัน ฉันทำไม ฉันยิ้ม เนี่ย เราคนที่ฟังก็เข้าใจแล้วว่า อ๋อ ฉันยิ้ม อ่า ต่อไปแม่ แม่ทำอะไร สิ่งที่แม่ทำคือหัวเราะ เห็นไหมคะ เราก็จะเข้าใจได้ทันที เป็น พอมาเป็นประโยครวมกันก็จะเป็นแม่หัวเราะ เราก็จะเข้าใจได้ทันที แต่ถ้านักเรียนอยู่ดีๆพูดขึ้นว่าหัวเราะ อ่าอยู่ดีๆมาพูดว่าหัวเราะ เราเข้าใจว่าหัวเราะ แต่เราไม่รู้ว่าใครใครหัวเราะใช่ไหมคะ เราก็ต้องระบุไปเลยว่าแม่หัวเราะ พ่อหัวเราะ น้องเราะ น้องหัวเราะ เพื่อนหัวเราะ อันนี้เขาเรียกว่าเป็นประโยคที่สมบูรณ์นะคะ เป็นประโยคที่ชัดเจน คนฟังพูดไปแล้วเนี่ยคนฟังเขาเข้าใจนั่นเองนะคะ ต่อไปน้อง น้องเป็นประธาน น้องทำอะไร น้องร้องไห้ เห็นไหมคะ น้องร้องไห้ น้องแสดงอาการ สิ่งที่น้องแสดงอาการคือร้องไห้นั่นเอง ก็เป็นน้องร้องไห้ นก นกมันทำไมเอ่ย นกบินนะคะ นกบิน ต่อไปไก่ ไก่เป็นประธาน ขันคือคำกริยาเป็นสิ่งที่ไก่แสดงออกมาก็คือไก่ขันนั่นเองนะคะ อารี อารีเป็นชื่อคนอ่ะอารีทำอะไรเอ่ย อารีเดิน อารีเดิน ประธานเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องเป็นฉัน ฉัน ฉัน ฉันอย่างเดียว อ่า เป็นชื่อคนก็ได้ ชื่อสัตว์ก็ได้นะคะ เป็นพ่อเป็นแม่ได้หมดเลยนะคะ ต่อไปเต่า เต่าทำอะไร เต่าคลาน อ่า เต่าคลาน ถ้าอยู่ดีๆเรามาพูดว่าเต่า อ่า คนฟังก็ อ่า เต่า แล้วเต่าทำ เต่ามันทำอะไรล่ะ เธอต้องระบุสิว่าเต่าทำอะไร อ่า เต่าคลาน อันนี้คือประโยคสองส่วน ตัวอย่างประโยคสองส่วนนั่นเองนะคะ มีประธานและคำกริยา ต่อไปประโยคสามส่วน ประโยคสามส่วนสิ่งที่เพิ่มมาคือกรรม ครูบอกแล้วว่ากรรมคือผู้ถูกกระทำ ประโยคบางประโยคต้องมีกรรมมารองรับ ถ้าไม่มีกรรมมารองรับมันจะเป็นประโยคที่ไม่สมบูรณ์ เช่น ฉันเขียน ถ้านักเรียนบอกแค่ว่าฉันเขียน อ่ะ แล้วไม่มีกรรมมารองรับ คนที่ฟังเขาก็จะงงว่าฉันเขียน เขียนอะไรอ่ะ แล้วเธอเขียนอะไรอ่ะ ออกเราก็เลยมีกรรมมารองรับเป็นจดหมาย ฉันเขียนจดหมาย จดหมายถูกฉันเขียน จดหมายมันถูกกระทำ มันก็เลย มันก็เลยเป็นกรรมนั่นเองนะคะ ฉันเขียนจดหมาย อ่า ต่อไปครู ครูเป็นประธาน ตีเป็นคำกริยาเป็นสิ่งที่ครูทำ ครูตี ถ้านักเรียนพูดว่าครูตี เราก็จะไม่เข้าใจชัดเจนว่าครูตีอะไร อ่า ต้องมีคำถามมาแน่นอนว่าแล้วครูตีอะไร เราก็เลยต้องมีกรรมมารองรับ อ่า มีกรรมมาต่อท้ายนั่นเองนะคะ ครูตีนักเรียน อ่า ก็จะเป็นประโยคที่สมบูรณ์แล้วก็ฟังเข้าใจนั่นเองนะคะ ตัวอย่างต่อไป แบมแบม อ่า แบมแบมเป็นประธาน แบมแบมทำไม อ่านหนังสือ อ่า แบมแบมอ่านหนังสือ ถ้านักเรียนบอกว่าแบมแบมอ่านเฉยๆ เราจะไม่เข้าใจนะคะ ประโยคมันยังไม่สมบูรณ์ ต้องเติมกรรมเติมคำต่อท้ายไปด้วยว่าเขาอ่านอะไรนะคะ แบมแบมอ่านหนังสือ แบมแบมอ่านการ์ตูน แบมแบมอ่านหนังสือพิมพ์ เป็นต้นนะคะ ต่อไป ย่า ย่าทำอะไรเอ่ย ย่าซักผ้า สิ่งที่ย่าทำคือซัก อ่า สิ่งที่เขาทำเนี่ยเป็นคำกริยา ต่อไป ตำรวจ ตำรวจทำอะไร ตำรวจจับผู้ร้าย อ่า ผู้ร้ายถูกตำรวจจับ ผู้ร้ายก็เลยเป็นกรรม เพราะผู้ร้ายถูกกระทำนั่นเองนะคะ ต่อไป เสือ เสือทำอะไรเอ่ย เสือขย้ำหนู อ่า หนูถูกเสือขย้ำหนูก็เลยเป็นกรรม อีกตัวอย่างหนึ่งวัว วัวทำไมเอ่ย วัวกินหญ้า อ่า หญ้าถูกวัวกิน วัวก็เลยเป็น เอ้ย หญ้าก็เลยเป็นกรรม วัวเป็นประธาน สิ่งที่วัวทำคือกิน เป็นคำกริยานั่นเองนะคะ ต่อไป ดูตัวอย่างประโยคสองส่วนและประโยคสามส่วนไปแล้ว คุณครูก็มีงานให้นักเรียน สิบ คะแนนนะคะ ห้าข้อ สิบ คะแนน ให้นักเรียนแต่งประโยคจากคำที่คุณครูกำหนดให้ต่อไปนี้ ข้อที่หนึ่ง โรงเรียน อ่า แต่งประโยคได้ว่าอะไร โดยที่ให้มีคำว่าโรงเรียนเนี่ยอยู่ในประโยคด้วย ข้อที่สอง คำว่าขนม ข้อที่สาม ทีวี ข้อที่สี่ หนังสือ และข้อที่ห้า ทะเล แต่งประโยคให้สมบูรณ์นะคะ มีประธาน มีคำกริยา แล้วก็มีกรรม สิบ คะแนน ส่งคุณครูในไลน์ส่วนตัวครูเค้กนะคะ ถ่ายรูปส่งคุณครู สำหรับเรื่องประโยคสื่อสารวันนี้มีแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ